สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องทาโรกราฟ ในวันนี้ก็ได้มีภาพของไอเทมของ Kamen Rider Gotchard ที่จะวางขายส่งท้ายปีนี้กับ ดี เอ็กซ์ GotchaIgniter จริงๆแล้ว GotchaIgniter จะต้องวางขายวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ดูเหมือนว่าบางร้านก็เอามาวางขายกันก่อน เพื่อรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ลักษณะของไอเทมชิ้นนี้ก็จะเหมือนกับเครื่องยนต์ และก็เป็นไอเทมที่ใช้ได้ทั้ง Gotchard แล้วก็ Valvarad ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า GotchaIgniter ก็ยังคงต้องใช้ร่วมกับ ดี เอ็กซ์ Gotchard Driver ติดตั้งไปบนด้านบนเข็มขัด เพื่อแปลงร่างเป็น Kamen Rider Fire Gotchard นอกจากนี้ถ้ากดที่หน้าปัดด้านหน้า แล้วเอาไปติดตั้งกับ Gotchard Driver ก็จะทำให้เปลี่ยนเป็น Valvarad Driver แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็น Kamen Rider Valvarad ได้ ในส่วนของการใช้ท่าไม้ตายของไรเดอร์แต่ละคนก็จะมีเสียงที่แตกต่างกัน ของ Gotchard ก็จะเป็น Burning Fever ส่วน Valvarad อันนี้ผมก็ยังไม่เคยแน่ใจ แต่ก็น่าจะเป็น Valvarad Rush สำหรับไลเคมี trading card ที่มาในชุดนี้ ภาพอาจจะยังไม่ชัด แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นไดโอนิกับมักวิลซึ่งก็คาดเดากันว่า Kamen Rider Valvarad จะใช้การ custom การ์ดของยานพาหนะ ร่วมกับสิ่งลี้ลับเป็นหลัก ดี เอ็กซ์ GotchaIgniter มีราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เยน ซึ่งหลังจากชิ้นนี้ของเล่นของ Kamen Rider Gotchard ก็ไปเจอกันเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้ากันเลยนะครับสำหรับรูปร่าง ผมว่าก็ดูเท่กันดีทั้งสองคน แต่ยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันเต็มๆ ในคลิปข่าวสารประจำเดือน ที่ก็น่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมออกมากัน แต่จริงๆในตอนของวันพรุ่งนี้ก็น่าจะมีแง้มๆอะไรกันออกมาแล้ว แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ